นี่คือคลิปบางส่วนที่อาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยโพสต์นะฮะแล้วก็ถามไปยังก้าวไกลด้วยว่าคุณเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณเห็นด้วยกับเขาไหม
ด้วยนะ
แล้วก็คนเหล่านี้เห็นคุณเนี่ยเป็นไอดอลแล้วเป็นผู้สนับสนุนของพรรคคุณเนี่ยไปปราศัยด้วยข้อมูลแบบนี้แล้วก็ให้ร้ายสถาบันเนี่ย แล้วผิดหนึ่งหนึ่งสองถ้าเกิดผิดหนึ่งหนึ่งสองตามมาทีนี้แทนที่จะแก้ไขให้ถูกต้องกลับใช้โอกาสนี้ผสมโรงผลักดันให้เยาวชนนี้ออกมา
ตามมา
และในโลกออนไลน์ตอนนี้ประเด็นร้อนที่สุดตั้งแต่เมื่อคืนก็คือเรื่องของแก๊งนะที่เป็น กองเชียร์หรือจะเรียกว่าเป็นจัดตั้งหรือจะว่าเป็น
ค่ะ
ไอ โอ ในโลกออนไลน์ ของ ลูกส้มนะ
ค่ะ
นั่นก็คือมีการเปิดเผยฮะว่ามากันเป็นกลุ่มเป็น Open Chat แล้วมีชื่อ Account ต่างๆนานา
อือฮึ
นะ ในกูรู้ทันสองเนี่ยเขาคอปมาให้ดู นะ แล้วก็บอกว่าเอาลูกเอาเอากันให้พอ <laughs> แฮชแท็ก Open Chat แล้วดูแต่ละชื่อสิฮะ
ค่ะ เออ
นี่ นะ
ปั่นเสีย นี่ พ่อก็รักฟ้าครับ
สมัยสมัยก่อนสมัยคุณธนาธรไง
เออพ่อพ่อ
ใช้อันนี้อยู่นะ
เออใช่
พ่อรักฟ้าสมัยโน้นนะแต่สมัยนี้มีทีมพ่อทีมสั่งลุยพ่อทีมว่าที่นายก
ค่ะ เออ เพราะทีมหล่อมาก
พ่อทีมชื่อพิธาพ่อส้มจี๊ด พ่อหนุ่มฮาวายนะ นะนี่นะ
โอ้โฮ
อันนี้คือโลกออนไลน์ฮะที่ได้มีการแชร์กันเพียบเลยนะแล้วมันหมายความว่ายังไงทีนี้ดูเพิ่มเติมฮะ
ค่ะ
คือโลกโซเชียลเมื่อวานนี้ ได้มีการทวิตนะ ทวิต แล้วก็ ภาพที่ทวิตคือ Line Open Chat
ค่ะ
นะที่ชื่อว่าติ่งส้มจิตอาสา
อืม
แล้วก็ระบุว่าติ่งส้มในกลุ่มเนี่ย มีกว่า เก้าพัน คน แบ่งเป็นสองห้อง วี หนึ่ง สอง จะมีหัวหน้ากลุ่มคอย brief นะ คอยเอา TikTok มาลง เป็นเป็นลิงก์อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คนในกลุ่มเนี่ย ไปช่วยกันคอมเมนต์ในลักษณะไปในทิศทางเดียวกันเยอะๆ
ค่ะ
เช่นก้าวไกลสามหนึ่งก้าวไกลทั้งบ้าน
อา
นะ มันจึงได้ mass ใน TikTok เป็นอย่างมาก
ดูเหมือนกระแสมาแรงมาก
นะแล้วประเด็นก็คือถ้ามี การโจมตีเนี่ยนะการโจมตีพิธานะก็จะมีการสั่งให้ไปช่วยกัน report
ค่ะ
เห็นไหมช่วยกันดันกระแสให้สูงขึ้นนะ
อืม
นะชาวด้อมโพสทวิตบ่อยๆกระแสพรรคจะได้สูงขึ้น
ค่ะ
นะ แล้วถ้าเกิดมีคลิปไหนที่เป็นการโจมตีพิธาก็จะให้ report
อืม
เพื่อให้ต้องลบไป
อา
นะเพราะฉะนั้นใครที่โดน report บ่อยๆคุณนพดลพรหมประสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะโดนอย่างนี้บ้างหรือเปล่าแล้วดูสิฮะนี่อันนี้คือเขาครอบมาแฉกันนะ
<chuckles> อาจารย์ศุภณัฐเออ ค่ะ
แล้วบางงานเช่นเวทีดีเบตของไอติม
อืม
นี่นะ
นี่ล่าสุด
ก็จะมีการประกาศอ้าวนี่ขอสี่สิบคนลงชื่อแล้วไปเจอกันที่หน้าสนามมวยจุดที่จะมีการดีเบต
ค่ะ
ก็จะมีเสียงเชียร์กระหึ่มเลย
ค่ะ
คือมีการเตรียมกันเอาไว้ด้วย
แล้วก็โห่ฝั่งตรงข้าม
นะ นี่ฮะ
อืม
อันนี้คือการแฉกันในโลกออนไลน์เมื่อวานนี้ที่มีการอ้างว่าเป็น
ค่ะ
ไอ โอ Organic ไอ โอ ธรรมชาติ
โอ้โฮ
นะการปั่นกระแสที่โจมตีพรรคเพื่อไทยก็มาจากกลุ่มนี้
ค่ะ
ช่วยกันคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกัน เห็นไหมฮะแล้วก็เจ๊จุกคลองสามเจ๊จุกคลองสามนี่ก็ตามเรื่องนี้ด้วยนะเจ๊จุกบอกว่าเนี่ย อุตตะครบวงจร เนี่ยมีทั้งทีมแอดมิน ด้อมส้มตัวจี๊ดกลางทุกจังหวัด ห้องรวมรูปและวิดีโอครีเอทีฟอาสาห้องรวมมีมส้มห้องขายของนะ เนี่ยโอ้โหนี่ร้อนแรงกันมากเลยเมื่อวานนี้
ค่ะ
ปรากฏการณ์ที่เห็นในโลกโซเชียลนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ค่ะ
นะนี่ เห็นไหมแล้วก็เจ๊จุกคลองสามนี่ก็ลงนะแล้วคนก็ไปคอมเมนต์นะมีบางคนไปแซวเจ๊จุกเลยนะ
ค่ะ
เจ๊จุกเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าเพราะเจ๊จุกได้ข้อมูลมาเยอะเลยนะมีไปแซวเจ๊จุกด้วยฮะ
ค่ะ
นี่คือกองทัพในโลกออนไลน์ นะ ทีนี้เนี่ยชอบไปโจมตีไง ว่าฝ่ายรัฐบาลทหารทำ ไอ โอ นะทหารทำ ไอ โอ นะแล้วไอ้นี่ไม่เรียกว่า ไอ โอ ล่ะ นะเรียกว่าอะไร อ่าเรียกว่าออร์แกนิก
เออ
ออร์แกนิกไม่ใช่นะอันนี้เรียกจะจัดตั้งไง
จัดตั้งมาเลยนะคะ
นะฮะ
นี่
เอออันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ในโลกออนไลน์นะฮะ
เขาก็เคลื่อนไหวพร้อม ๆ กันนะ หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีการ น้องเจอใช้คำว่ายัดเยียดเลยได้ไหม ใช้คำว่ายัดเยียดเลยได้ไหม
ครับ
ประเภทแบบว่าทาสแมวทั้งหลายอะ
เออ
เออ เขามีการแบบว่าใช้ เอ่อ ตัดเสื้อผ้าของพรรค เอ่อ สีโลโก้ของพรรคใส่ให้น้องแมว แล้วบอกว่าเชียร์น้อง เนี่ย เชียร์พรรคนี้ อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
แล้วไปทุกทางบางข่าวนะมันไม่เกี่ยวนะเช่นเพจข่าวบางเพจเนี่ยเขาลงข่าวเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ไป เออขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
เออ
เออกาก้าวไกลเบอร์สามสิบเอ็ด
เออ
เฮ้ย
ใช่
แล้วบางเรื่องมันเป็นเรื่องเศร้าไง
ค่ะ
ไปหมดเลยคนละบริบทกันเลยนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เคยเห็นนะลองไปดูตามเพจต่างๆจะมีบางคนไปคอมเมนต์ในทุกข่าว
แม้กระทั่ง
แต่ไม่ได้คอมเมนต์เรื่องเกี่ยวกับข่าวเลย
แม้กระทั่งในรายการเราก็มี
เออ
มี
อ้าวยินดีต้อนรับไม่เป็นไร
<laughs>
ยินดีต้อนรับช่วยกันทำมาหากิน
ค่ะ
นะแต่จะได้เตือนไว้ว่า บางทีการสร้างกระแสโอ๊ยติดเทรนด์อย่างนั้นอย่างนี้มันเกิดจากอะไรนะมันเกิดจากกระบวนการในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ซึ่งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งใหญ่ ที่สื่อสังคมออนไลน์นี่กระจายทั่วที่สุดแล้วก็ใช้กันหลากหลายรูปแบบที่สุดนะ เพราะฉะนั้น การใช้สื่อแบบนี้มีอิทธิพลไหมมีอิทธิพลต่อความรู้สึกบางคนเนี่ยพอฟังแล้วก็รู้สึกเฮ้ย ทำไมมีแต่แบบนี้เลย
เออ
แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ไง
ค่ะ
มันมีความเห็นแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันคนที่ เชียร์ขั้วรัฐบาลก็ยังมีอีกเพียบ ก็ไปดูเวลาที่มีการจัดปราศัยไปดูตามคอมเมนต์
ค่ะ
เฟซบุ๊กที่เป็นตัวคนจริงๆเนี่ยนะก็จะมีอีกหลายคนที่ก็แสดงความเห็น
อืม
แต่คนนี้ อันนี้ออร์แกนิกของแท้นะใน Street Hero วี สาม อะ ได้มีการโพสต์คลิป ออร์แกนิกกองเชียร์ก้าวไกล
ค่ะ
<laughs> นี่
เอ๊ะ คุ้น ๆนะคะค่ะ
รุ่นใหญ่เลย นะแม่ของคุณธนาธรนะ
อ๋อ
มาเองเลยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ฮะ
วันนี้ตั้งใจมาเชียร์ก้าวไกลนะ นี่ สีส้ม นี่ นาฬิกา สีส้ม นี่ ส้มทั้งตัว ส้มทั้งแผ่นดิน โอเค
โอ้โหเป็นไง
อื้อฮือ
ส้มทั้งตัวส้มทั้งแผ่นดินส้มยันปลาย
ค่ะ
เออ อันนี้ขอไปท่านไม่ได้พูดแต่ว่าต้องชี้ไปที่เท้ารองเท้าเมื่อกี้
โชว์รองเท้าไง <chuckles>
นะ นี่มาเองเลยนะออกเองเลยนะ
ค่ะ ไม่เห็นหน้านานนะ
เออคดีถึงไหน
เออเรื่องรุกป่า
<laughs> คดีคดี คดีลุกป่าที่ราชบุรีไม่รู้ถึงไหนแล้วอัยการ
ค่ะ
อัยการราชบุรีครับ
ค่ะ
ท่านอัยการสูงสุดฮะ คดีไปถึงไหนแล้วจะสั่งไม่ฟ้องก็สั่งมา
นานมาก
จะได้ทราบว่าเหตุผลคืออะไร จะมีใครโดนหนึ่งห้าเจ็ดก็จะได้รู้
ค่ะ
นะหรือมีอะไรติดขัดหรือไปถึงไหนแล้ว ยังไม่มีมาเลยนะ ขนาดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ก็แล้วส่งเป็นข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้วตอนแรกเนี่ยมีการตั้งท่าไว้สั่งไม่ฟ้อง แต่ในที่สุดทางป่าไม้เนี่ย
ค่ะ
ดำเนินการไปตรวจสอบแล้วก็ทางที่ดินก็ไปจัดการ
ลงพื้นที่
ในที่สุดก็เพิกถอนเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ระบุเลยว่าลุกพื้นที่ป่า อ้าวแล้วทีนี้ข้อมูลแบบนี้ถ้าจะสั่งไม่ฟ้องเนี่ยคุณมีเหตุผลอะไร เงียบเลยนะ เอ๊ะก้าวไกลมีนโยบายนี่เลยนะ นโยบายทำที่ดินผิดกฎหมายถูกกฎหมายแล้ว
เออใช่ ๆ
จำได้ไหมทำให้เป็นออกโฉนออกโฉนดอะที่ดินที่มีปัญหา
ใช่ค่ะ เออใช่ ค่ะ
นะ
แต่ว่าจะไม่ค่อยชูเรื่องนี้เด่น ๆ เท่าไร กลัวโดนถามเหรอ?
นะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คุณแม่คุณธนาธรนะฮะก็ออกโรงเชียร์เต็มที่อันนี้ออร์แกนิกนะออร์แกนิก
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งคน วันก่อนเนี่ยเห็นแถลงข่าวนะฮะเนี่ยนี่อันนี้โฆษกก้าวไกลเลยนะ
ค่ะ
คือมีคลิปนี้แชร์กันว่อนเลยใน TikTok ฮะประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง คือแทบไม่น่าเชื่อว่าคนอาสาจะมาเป็นนักการเมืองจะมาเป็นสสเนี่ย จะมีการพูดถึงกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองและการบังคับใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองแบบนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังทัศนคติและความเห็นนะ
ผมผมถามคุณฟิล์มนิดนึงอย่างที่คุณฟิล์มยกตัวอย่างเรื่องการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ถ้าเกิดผมมีปฏิทินเก่าที่บ้านแล้วผมทิ้งในถังขยะและจุดไฟเผาเหมือนกงเต็กผมจะต้องติดคุกมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหมหรือถ้าผมทำแบงค์ที่มีรูปในหลวงตกลงพื้นแล้วผมเผลอไปเหยียบแล้วมีคนถ่ายรูปผมจะต้องติดคุกมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหม
แล้วก็ คือผมอยากจะบอกว่า
และที่สำคัญคือการที่เผารูปไม่ใช่การ
อยู่ที่เจตนา
ใช่แล้วพี่รู้เจตนาได้อย่างไรนั่นแหละปัญหาคือการที่จะรู้เจตนาจำเป็นที่จะต้องการมีการไต่สวนในชั้นศาลซึ่งทุกคดีที่สั่งขังยังไม่มีคำสั่งตัดสินและ
อ่ะ
ขออนุญาตตอบคุณเพชรที่คุณเพชรถามว่าการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ที่อยู่บนปฏิทินเก่าหรือเหยียบธนบัตรที่อยู่บนพื้นจะผิดกฎหมายม หนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ คำถามเนี้ยผมไม่เชื่อว่าจะออกมาจากปากของคนที่สมัครเป็นสสอย่างคุณนะการจะเผาพระบรมฉายาลักษณ์หากคุณเผาเป็นการส่วนบุคคลนะไม่ได้โฆษณาไม่ได้ประกาศต่อหน้าผู้อื่นว่าคุณกำลังจะทำลายพระบรมฉายาลักษณ์มันจะผิดกฎหมายได้ยังไงครับ ซึ่งปกติแล้วก็ไม่มีใครที่จะนำพระบรมฉายาลักษณ์ ไปทิ้งหรือไปทำลาย มีแต่คนที่จะเก็บไว้ประดับบ้านเอาไว้เป็นที่บูชาเป็นที่เคารพสักการะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับตัวเอง รวมไปถึงการเหยียบธนบัตรที่ตกอยู่บนพื้น หากคุณไม่ได้โฆษณาว่าคุณต้องการที่จะเหยียบพระบรมฉายาลักษณ์บนธนบัตร ไม่ต้องการที่จะไปแสดงต่อหน้าคนอื่นเนี่ย มันก็ไม่ผิดกฎหมายเพราะมันอยู่ที่เจตนาของคุณถ้าคุณเห็นธนบัตรที่ตกอยู่บนพื้นคุณตะโกนประกาศว่าเนี่ย ฉันจะเหยียบธนบัตรที่มีพระบรมฉายาลักษณ์อันเนี้ยคุณผิดกฎหมายแล้วคุณเป็น มันเป็นการที่ประกาศว่า คุณมีเจตนาจะทำอย่างไรแต่ถ้าคุณเผลอเหยียบโดยไม่ตั้งใจยังไงก็ไม่ผิดครับ ผมอยากให้คนที่ลงสมัครเป็นสสแบบคุณเนี่ย มีวุฒิภาวะในการตั้งคำถามให้มากกว่านี้มันจะเกิดประโยชน์กับสังคมนะครับ การตั้งคำถามแบบนี้นอนเซนส์ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหเห็นไหม
อืม
คือคุณพี่ท่านหลังเนี่ย
ค่ะ
อธิบาย ง่ายๆเลย common sense เลย
ค่ะ
นะ ส่วนคุณกรุณพล
เพชรกรุณพล
อันนี้เป็นโฆษกของก้าวไกลด้วยนะ แล้วที่ชอบด้อยค่าท็อปนิวอ่ะ คือคุณไม่รู้จริงๆเหรอ ในสมองคุณคิดอย่างนี้จริงๆเหรอหรือเพียงแค่พูดออกสื่อหวังจะ ตะล่อม กองเชียร์ที่เป็นเยาวชนให้หลงคิดตามคุณผมถามคุณจริงๆ ที่คุณบอกว่า จะพิสูจน์เจตนายังไงจะดูไงมันต้องไปสู้ในชั้นศาลแล้วยังไม่มีการตัดสินว่าผิดเลยเผาพระบรมฉายาลักษณ์ ก็นี่ไงคุณไม่ดูท็อปนิวไง คุณไม่ดูความจริงไงคุณไปฟังแต่ทีมกฎหมายคุณคุณไปฟังแต่ช่ออะ
ไม่เปิดใจ ค่ะ
แล้วพอคนบอกว่าดูท็อปนิวคุณก็โห่ ในศูนย์ทนายความก็อัปเดตไปแล้ว ศาลพิพากษาจำคุกสามปีหกเดือน สิทธิโชคไรเดอร์ส่งอาหาร สาดน้ำมันใส่ฐานรูปรอสิบราชินี เผาอะนะ
ค่ะ
ศาลตัดสินมีความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย
ค่ะ
โดยพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเบิกความว่า ในฐานะของสังคมไทยพระบรมฉายาลักษณ์มีค่าเท่ากับบุคคลมีไว้กราบไหว้เป็นที่เคารพสักการะต้องเก็บรักษาและดูแลไม่ให้เสื่อมเสียเกียรติ ไม่ควรแสดงในลักษณะเป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องจากประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระราชทรงเป็นประมุขการกระทำของจำเลยจึงมีความผิด พิพากษาว่าผิดฐานหนึ่งหนึ่งสองด้วย ลงโทษจำคุกนะสามปี นะในความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
อันนี้คือคำตัดสินของศาลนะฮะ
ตั้งแต่ต้นปีด้วยนะคะ
ศาลชั้นต้นนะแต่เมื่อสักครู่เนี่ยที่กลับไปที่คุณกรุณพลพูดเมื่อสักครู่
ค่ะ
พูดลอยหน้าลอยตาอย่างมั่นใจมากเลย นะ จะพิสูจน์เจตนาได้ยังไงถ้าเกิด เนี่ยเราเกิดว่าเผลอเหยียบ
เออ
แล้วก็เผลอ ให้มันไหม้ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันไม่ผิดอยู่แล้วคุณแยกไม่ออกจริงหรือ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา แล้วที่ผิดถึงขั้นพูดไม่จริงเลยคือ ยังไม่เคยมีการตัดสินเลย ศาลตัดสินไปแล้ว เรื่องของการเผาผิดหนึ่งหนึ่งสองนะแล้วก็ยังพยายามพูดอย่างนี้ออกสื่อกันอยู่ นะ ส่วนพี่น้องประชาชนคนที่มีสติ แล้วก็มีความรู้เนี่ยอุตส่าห์ให้คำพูดแนะนำอย่างสุภาพมากนะ คุณเป็นถึงผู้สมัครสสจะมาเป็นสสคุณควรตั้งคำถามมีวุฒิภาวะมากกว่านี้พี่แกสุภาพมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วผมถามว่าคนแบบนี้เหรอความคิดแบบนี้เหรอ ที่กำลังจะมาชี้นำสังคม จะมาเป็นสสแล้วพยายามที่จะด้อยค่า ข้อเท็จจริง ความเห็นอื่นซึ่งเป็นความเห็นที่ถูกเป็นข้อเท็จจริงที่เป็นความจริงอ่ะ นี่คือสังคมไทย แล้วนี่คือคดีเนี้ยที่ศาลตัดสินเมื่อสักครู่เนี้ย
อืม
เนี่ยคดีเนี้ยที่
ค่ะ
ราดน้ำมันลงไปเผาเนี่ย
ทั้งที่อ้างนะ บอกว่าเอาน้ำไปดับไฟ
ผิดหนึ่งหนึ่งสองฮะ
อืม
ผิดหนึ่งหนึ่งสองด้วย นะแล้วบรรดา ศาสดาสามนิ้วก็ยังไปพูดเยาวชน
อืม
นะบอกว่าเนี่ยมันไม่มีหนึ่งหนึ่งสองกับการเผา แล้วเยาวชนเขารับข้อมูลแบบนี้ไปอะนะฮะ แล้วพอเขาไปทำผิดแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาก็รับโทษจำคุกไปเขาก็ติดคดีไป แล้วพวกคุณก็จะไปเอายอดคดีว่าดำเนินคดีกับเยาวชนมาเคลื่อนไหวอีก อาจารย์ชัยยันชัยพรเมื่อวานเนี่ย โพสต์เฟซบุ๊ก แล้วก็นำเสนอคลิปคลิปหนึ่งนะอาจารย์ชัยยันถาม ถามพรรคก้าวไกลว่าคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่เยาวชนในคลิปนี้กล่าวไหม ถ้าคุณไม่ตอบอะไรแปลว่าคุณเห็นด้วยนะนะอาจารย์ชัยยันชัยพรนะลองดูคลิปนี้ฮะนี่อาจารย์ชัยยันชัยพรโพสต์คลิปนี้ฮะ
ที่รัฐ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่รัฐบาลคณะรัฐประหารที่เป็นทรราชเนี่ยเขียนขึ้นมาเนี่ยมันมอบอำนาจให้อนุญาตให้กษัตริย์เนี่ยใช้อำนาจได้ตามอัธยาศัยเลยไม่ว่ากษัตริย์จะแต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นสวไม่ว่ากษัตริย์จะแต่งตั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอะไรก็ตามกษัตริย์เนี่ยสามารถใช้อำนาจได้ตามใจชอบเลยค่ะ
นี่คือคลิปบางส่วนที่อาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยโพสต์นะฮะ แล้วก็ถามไปยังก้าวไกลด้วยว่าคุณ
เห็นด้วยไหม
เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย คุณเห็นด้วยกับเขาไหม แล้วก็คนเหล่านี้เขาคือเห็นคุณเนี่ยเป็น ไอดอลนะแล้วเป็นผู้สนับสนุนของพรรคคุณนะ
แล้วก็รับข้อมูลมาแบบเนี้ย
แล้วไปปราศัยด้วยข้อมูลแบบนี้ ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยแล้วก็ให้ร้ายสถาบันเนี่ย แล้วผิดหนึ่งหนึ่งสองถ้าเกิดผิดหนึ่งหนึ่งสองตามมาทีนี้ แทนที่คุณเนี่ยจะไปดูว่าเฮ้ยมันมีความเข้าใจไม่ถูกต้องนะ แล้วในฐานะพรรคการเมือง บางคนเป็นอดีตสสปฏิญาณตนในสภาแล้วด้วย นะ แทนที่จะแก้ไขให้ถูกต้อง กลับใช้โอกาสนี้ผสมโรงอ่ะ อันนี้คลิปที่อาจารย์อัษฎางค์เนี่ยนำเสนอนะ เพราะฉะนั้น ประเด็นเรื่องการใช้ข้อมูลที่ไม่จริงใช้ข้อมูลอันเป็นเท็จเอาไปเคลื่อนไหวเนี่ย มีมากขึ้นในช่วงหลังเพราะมันมีขบวนการ มันมีขบวนการทั้ง ฝ่ายนักวิชาการ ทั้งฝ่ายนักการเมืองคอยยุยงส่งเสริมปลุกปั่น ผลักดันให้เยาวชนนี้ออกมา
ค่ะ
เยินยอนะแล้วก็ยุยงนะว่าเนี่ยหัวก้าวหน้าอย่างนั้นอย่างนี้ต้องแบบนี้ แต่จริงๆเนี่ยเป็นความเท็จเป็นความไม่รู้เป็นส่วนใหญ่ แล้วผสมด้วยอคติ ปั่นให้เกลียดชัง โดยคลิปบางส่วนโดยข้อมูลเพียงบางส่วนปฏิติประต่อมา สุดท้ายถูกดำเนินคดี แล้วใครเอาไปใช้เป็นเครื่องมือปั่นต่อทีนี้ก็คือกลุ่มนักการเมืองที่ฉวยโอกาสใช้นี่แหละฮะ
หน้าเดิม ๆ ค่ะ
อาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยโพสต์อีกโพสต์หนึ่ง มาตราหนึ่งหนึ่งสองควรแก้ให้บทลงโทษน้อยลงหรือไม่ต้องแก้ แล้วก็ยกตัวอย่างคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองจำเลยสารภาพศาลตัดสินให้รอลงอาญา การกระทำของจำเลยเป็นความผิดกรรมเดียวให้ลงโทษตัวบทหนักสุดคือมาตราหนึ่งหนึ่งสองจำคุกสามปี จำเลยรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งปีหกเดือน ศาลเห็นว่าจำเลยไม่เคยรับโทษจำคุกมาก่อนรอลงอาญาสองปี นี่อาจารย์ชัยยันเนี่ยกำลังบอกเป็นนัยยะว่าไอ้ที่อ้างกันว่าโอ้โทษมันหนักมากเนี่ยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยศาลท่านก็พิจารณาตามพฤติการแห่งคดี แต่เห็นได้ว่าบางคดี ศาลท่านก็รอลงอาญา เห็นไหมฮะแต่ตอนนี้มีการเอาเหตุเนี้ยโอ้ว่าโทษมันหนักต้องมีการแก้ตัวบทบางประการให้แยกออกมาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เจตนาจริงๆเนี่ยคือแก้หรือต้องการจะยกเลิก แก้เพื่อให้มีการจาบจ้วงมากขึ้นหรือแก้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม มันเป็นการแก้เพื่อหวังจะให้จาบจ้วงเยอะขึ้นนะ เพราะอะไรเพราะพฤติการของคนที่พยายามบอกว่าจะแก้เนี่ย
ค่ะ
ในอดีตคือบอกว่ายกเลิกหมดเลย
อืมใช่
แต่พอตอนเป็นพรรคเดิมไม่ประกาศเป็นนโยบายเพราะรู้ว่าสังคมไม่เอาด้วยซ่อนไว้ข้างหลัง แล้วมาช่วงท้ายๆค่อยมาโหมกระพือร่วมกับม็อบ
อืม
แล้วมาครั้งนี้ก็บอกว่าแปะสติกเกอร์ยกเลิกแต่บอกว่าเดี๋ยวจะไปแก้แปะสติกเกอร์ยกเลิกแต่ขอแก้ก่อนแก้ไม่สำเร็จไปยกเลิก ก็เจตนาปลายทางชัดเจนว่าต้องการจะยกเลิก เพราะฉะนั้น จริงๆเนี่ยเจตนามันคืออะไรแล้วหวังผลอะไรต่อสถาบัน ตอนพี่วินมอเตอร์ไซค์ถามก็อ้างว่าจะให้สถาบันเข้มแข็งขึ้น
อา
โดยพี่วินตอกหน้าเห็นไหม
ค่ะ
นะเจ๊จุกคลองสามบอกว่าเหลือคนประเภทไหนกันที่พวกยังไม่เคยเอามาโหนบ้างนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีประเด็นตอนนี้ ที่มีการโหนกรณีที่ มีการดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
นะอานนท์นำพาเนี่ยไปโพสต์ว่าที่พัทลุงมีคนแจ้งหนึ่งหนึ่งสองเด็กออทิสติกนะ
อืม
ทีนี้ประเด็นก็คือเอาแล้วเขามายังไงล่ะทีนี้
อืม
เขาอยู่ในกลุ่ม นะแล้วว่าใครไปให้ข้อมูลใครไปหนุนเขายังไง
ค่ะ
เจ๊จุกบอกว่าทนายอานนท์บอกข้อมูลให้ครบหน่อยสิ เด็กออทิสติกคนนี้อยู่กับป้าหรือลุงคนไหนใครพาออกมาเคลื่อนไหวอย่าเอาแต่ปั่น หาคดีมาด่าเจ้าอย่างเดียวนะจ๊ะ นี่เจ๊จุกคลองสามบอกแล้วก็ลงรูปภาพประกอบด้วยว่า
อืม ค่ะ
กลุ่มไหนที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่นะ
ค่ะ แล้ว
อันนี้เจ๊จุกคลองสามฮะ
แล้วก็เอาเด็กมาด้วยนะคะ
นะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่
อืม
เล่นกันในโลกออนไลน์
ค่ะ
นะ